สวัสดีครับผมต้นนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งหนัง snare ซึ่งคลิปพวกนี้เนี่ยผมเคยทำไปหมดละแต่ว่าครั้งนี้เรากลับมาทำใหม่ snare ก็เป็น snare เหล็กธรรมดานะครับ พูดเลย snare แถม ถอดหนังออกให้หมดเลยแล้วก็สอนตั้งแต่เริ่มต้นวิธีการใส่หนัง อย่างที่เห็นครับถอดออกหมดแล้ว บางคนอาจจะบอกว่าโอ้โห พี่ เอา snare ตัวดีๆหน่อย มารีวิวหน่อยไม่ได้ไงเดี๋ยวเราบอกเหตุผลกันทีหลังตอนที่เราตั้งเสร็จแล้วว่าทำไมถึงเอาตัวนี้มา รีวิวในการตั้งกอง2 snare ก่อน เริ่มเลยนะเริ่มเลยจากการใส่หนัง ดูสภาพหนังอ่ะโอเค เริ่มจากการใส่หนังกอง ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมชอบ ให้หนังกองเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงนี้นี่โลโก้ อันนี้ก็เป็นโลโก้ของ snare อันนี้ของผมชอบส่วนตัวนะคือจะตั้งไว้อย่างนี้ แล้วก็วางลงไปแล้วก็ เอา ฮุกใส่ ฮุกใส่ อย่างนี้ โดยการ นับรอบ นับรอบนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 รอบให้เท่ากันก่อนทุกตัวน็อต อันนี้อย่างละ10 รอบ10 รอบ10 รอบอันต่อไปถ้ายังไม่ตึงก็หมุนไปอีกอาจจะ5 รอบ10 รอบหรือว่าจะ20 รอบก็แล้วแต่เดี๋ยวเราใส่เสร็จแล้วทุกตัวเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเดี๋ยวใส่ก่อนครับผม เราจะมาคุยกันเรื่องแส้ ก็อันนี้30 เส้นนะแต่ตอนนี้ เหลือไม่ถึงแล้ว อ่ะ ก็คือแส้เวลาเราใส่อะ ตรงเนี้ย มันจะเป็นตรงที่เขาหยอด ผมคิดว่ามันเป็นตะกั่วนะเพื่อให้แส้กับแผ่นเพจตรงเนี้ย มันติดกัน ซึ่ง ผมก็เจอมาหลายเคสละ คือตรงเนี้ย มันจะกินหนังกองให้หนังกองขาด ผมก็เลยเอาแล็กซีนเนี่ยแปะลงไป เนี่ยแล็กซีนแปะลงไปเวลาทาบลงไปเนี่ย มันจะช่วยยืดอายุการใช้งานของหนังกองได้มากขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยยืด อายุของแส้เห็นแล้วปุ๊บเฮ้ยเอาไปทำเลยไปแปะเลยดีกว่าพอแปะปุ๊บวางท่าปุ๊บปั๊บตีเสียงปุ๊บเพี้ยนเลยไม่เหมือนเดิมความรู้สึกไม่เหมือนเดิมเลยนะอันนั้นน่ะถูกต้องแล้วมันจะไม่เหมือนเดิม แล้วอาจจะถามว่าเฮ้ยแล้วจะบอกทำไมไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ว่า มันจะไม่ดีตั้งแต่หนแรกจะบอกว่าต้องรออีกประมาณสัก5 วัน 5 วันก็ต้องรอนะก็ต้องรออีกประมาณ5 วันไอ้ แว็กซีนเนี่ยจะซึมเข้าไป ติดหนังกลองเพราะว่าเราก็กดไว้อยู่แล้วเนี่ย ประมาณอีกสัก5 วัน 6 วันเสียงมันจะกลับมาเหมือนเดิม ก่อนที่เราจะใส่หนัง โทษทีครับใส่แส้นะครับ ก่อนที่เราจะใส่แส้เนี่ย ไอเดียของผมนะผมจะเอาข้างที่ไม่มี ตัวดึงแส้เนี่ยจะไว้อยู่เท่านี้ คือค่อนข้างจะใกล้กับขอบกองแต่ว่าไม่ได้ชิดมาก แต่ใกล้กว่าอีกข้างหนึ่ง สาเหตุเพราะอะไรเพราะว่า พอเวลาดึงเชือกดึงขึงแส้แล้วให้ตึงแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางเพราะว่าพออยู่ตรงนี้ปุ๊บดึงแส้ปุ๊บ ความยืดหยุ่นเนี่ย ของ พลาสติกเนี่ย ที่รั้งแส้ไว้เนี่ย มันจะยืดออกไปนิดนึง แล้วก็อยู่ใกล้เคียงกับตรงกลาง นะขยับไปหน่อยนึง ถ้า ดูที เหยียบไปหน่อยนึงถ้าซีเรียส ก็ลองปรับดูจนกว่าจะได้แส้ที่อยู่ตรงกลางเพราะว่าแส้ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือจะเสียงดีที่สุดอันเนี้ยไม่ทำอะไรเลย นอกจากใส่ข้างบนเนี้ยหมุน15 รอบ พอ15 รอบปุ๊บมันก็ตึงแล้วเนี่ย ตึงมากแล้วด้วย แล้วข้างล่างเนี่ยหมุน10 รอบ ก็ตึงมากแล้วด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ยหมุนไป1 2 3ถึง10 รอบเนี่ยตึงมากแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาฟังเสียง แบบตั้งแบบ ไม่มีความรู้อะไรเลยอ่ะเอาแค่นับรอบพอซึ่งใครๆก็ทำได้ไม่มีปัญหา แค่นับรอบเอง ว่าเสียงมันจะออกมาเป็นยังไง นี่ ตั้งแบบไม่ได้อะไรเลยนะ ข้างบน15 รอบข้างล่างหมุนไป10 รอบ เสียงได้ประมาณนี้ ก็ สำหรับผมแล้ว ใช้ได้นะถ้า คิดถึงสภาพตอนไปเล่นร้านอ่ะ ก็ได้อยู่ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนชอบ overtone มาก overtone น้อยอีกเรื่องหนึ่งก็แค่หาแล็กซีนมาแปะ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะ รู้อยู่แล้วถ้าต้องการให้เสียง มัน เขาเรียกเสียง overtone มันหายไปซึ่งหลายๆคนก็ชอบแบบนั้นซึ่งผมก็จริงๆก็ ตอนที่ผม mix sound ผมก็ชอบแบบนั้นอยากให้ตรงเสียง overtone มันหายไป ก็จะแปะไว้หน่อยนึงช่วยได้ช่วยเยอะด้วยและดีด้วย นี่ขนาดแค่ ไม่ได้ทำอะไรเลย อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง ear กันละคือหูของเราเองนี่เองแหละ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากเลยนะ ก็ ใช้เวลาปีหนึ่งกล้าบอกตัวเองว่าโอเคหูเรา สามารถเทียบเสียงได้กับคนอื่น ฝึกยังไง ก็ตั้งกลองไม่ทุกวันอ่ะ ก็ทุกเช้าก็มานั่งตั้งกลอง ก็ตั้งแต่10 ปีที่แล้วอ่ะเปิดห้องซ้อมใหม่ๆก็ไม่มีความรู้เลยเรื่องการตั้งกลอง เสียงมันก็ไม่ดีอ่ะแต่เราก็อาศัยมันว่าพยายามทุกวันก็มานั่งตั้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 งจนวันหนึ่งปุ๊บเฮ้ย ผ่านมาปีละเรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเค แม่งอย่างนี้แหละเสียงที่อยากได้แล้วเราก็ ฟังปุ๊บ ใช่มันตรงกันทุกตัว ก็ แหลมแหลมจะได้เลย แหลมมากเลยแต่ถ้าเอาแล็กซิ่งมาแปะ เสียงมันก็จะทึบขึ้นแล้วคมขึ้นอีก อ่ะเดี๋ยวเราจะมาพวกมันกัน อันนี้ snare อย่างที่เห็น Export Series หนังกองเละตุ้มเป๊ะ ข้างล่างก็ snare ก็แซ่ snare ก็ ลุ่งลิ่งลุ่งลิ่ง อย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรก ทำไมพี่อ่ะเอา snare อะไรก็มาก็ไม่รู้ หรือว่า คุณต้นน่ะเอา snare อะไรมาไม่รู้มารีวิวทำไมไม่เอา snare อะไรดีๆมารีวิว วิธีการตั้งจะได้ ดูสวยๆหน่อย อันนี้คือประเด็นที่ผมจะบอกเลย ก็คือ ถ้าเรามี snare สักปลายหนึ่งถ้าเรามีความสามารถและเราตั้งใจ เสียงมันก็จะออกมาดีได้ แต่ถ้าเกิดเป็น snare ดีๆล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น นี่แค่ snare ธรรมดา ตัวหนึ่ง Snare เนี่ย มันสมควรที่จะตั้งให้เป็นเสียง A แต่ว่าผมพูดเลยว่าตั้งแต่ผมตั้งมาส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นสไตล์มากกว่า ทำไมถึงต้องเป็นเสียง A เสียง A เป็นเสียงที่ โดเรมีฟาซอลลาทีโดนะก็จะมี C D E F G A B C ไม่งงนะ C D E F G A B C แล้วตั้งเสียงตัว A ก็อะไรโดเรมีฟาซอนลาเสียงลาเสียงตัวนี้ก็คือจะเป็นเสียงที่เขา บอกกันมาแล้วว่าเป็นเสียงที่มนุษย์ได้ยินเสียงแล้วชัดที่สุดเสียงก็คือเสียง A ไม่ว่าจะมีเสียงอะไรมารบกวนก็แล้วแต่แต่พอตัวโน้ตตัว A ขึ้นมาเนี่ยยังไงเนี่ยเสียงมนุษย์ก็ได้ยินเสียงนี้ชัดมากที่สุดอ่ะถ้าไงก็ลองไปหาอ่านดูนะทฤษฎีเรื่องเสียง ถือว่าไปผับไหนปุ๊บ แล็กซีนี่มี ไงดีวะทิชชู่นี่แหละ ก็ เสียงก็ แน่นขึ้น แต่ overtone ก็น้อยน้อยลงไปเยอะซึ่ง สำลี ทิชชู่อาจจะเยอะไปหน่อย ก็อาจจะลดลงมา ไม่ใช่ไม่ดีนะแต่มันไม่ใช่สไตล์อ่ะ อาจจะบางคนอาจชอบอย่างนี้แล้วก็ได้แต่ผมไม่ชอบอ่ะ โอเคใช่เลย เสียงกระชับขึ้น แล้วก็ overtone ก็มีอยู่ไม่หายไป กระชับขึ้นมากกระชับขึ้นมากเดี๋ยวเราลองดูนะฟังเทียบกันแล้วกันว่าช่วงแรกอ่ะที่ไม่ได้ปิดกับปิดอ่ะ ในเสียงของ overtone ก็แหลมออกมาที่เปรี้ยวดิแหลมเปรี้ยวขึ้นมาแล้วก็ ไม่ฟุ้ง แล้วก็หายไป วิธีการตั้ง snare แบบเพลินๆไว้ก่อน จุดประสงค์เนี่ยไม่ได้กล่าวว่าให้เรา ไร้คุณภาพนะแต่เหมือนประมาณว่า วิธีตรงเนี้ยอยากให้เอาไปเนี่ยแล้วไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็แม่งใช้งานได้จริงอ่ะคือถึงเวลาปุ๊บแม่งทำอะไรไม่ได้ละทำปุ๊บแล้วแม่งใช้งานได้อ่ะ เหมือนเราไปกินกับข้าวอ่ะเวลากินข้าว แม่งร้านนี้ไม่ใช่ร้านประจำไม่ใช่ร้านที่ perfect แต่แม่งก็อร่อยอ่ะเนี่ย ตีออกมาแล้วแม่งอ่ะเสียงแม่งก็ดีอ่ะ แม่งไม่ได้ทุเรศอ่ะแล้วแม่งก็ใช้งานได้จริงดีด้วยแต่ดีที่สุดไหมไม่ใช่ ดีที่สุดเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าครับแล้วเจอกันครับผมขอบคุณครับ